ข้างล่างเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ เสานี่กว่าจะโผล่ลงมา โผล่มาจากน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นสะพานอีกนะโอ้แถวนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับนี่สมุทรสาครนะครับ ไปทาง บ้านแพ้วนะครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาต่อกันเลยนะครับกับบรรยากาศ ถนนพระรามที่๒นะครับ ต่างระดับเอกชัยไปสมุทรสาครนะครับ ไป ถึง สะพานท่าจีนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้พี่น้องดูไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะไปยูเทิร์นที่ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ อันนี้คือจากมหาชัยเมืองใหม่ไปสมุทรสาครนะครับ นี่ก็ถือว่าทำได้เร็วเหมือนกันนะ ไม่ได้มานานนะครับตอนนี้ใส่ ด้านล่างนี่ไม่มีอะไรแล้วนะครับเหลือแต่ ทำร่องกลางนะครับ ด้านบนนี่ใส่คานทางวิ่งกันแล้วนะ สัญญาที่1นะครับ เอกชัยบ้านแพ้วนะ มีทั้งหมด10สัญญานะครับ โอ้ทำได้เร็วมากเลยนะ ตรงไหนที่ไม่มีทางขึ้นทางลงนะครับไม่ใช่ด่านขึ้นลงเนี่ยเขาจะทำได้เร็วมากเลย นี่ครับโอ้ มาก็น่าจะเป็นสัญญาที่2นะครับ ตรงนี้ก็เพิ่งจะขึ้นเสานะครับใส่คาน เสาขึ้นมาแล้วนะครับยังไม่ได้วางคาน แล้วก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ รถก็ยังวิ่งได้ดีนะครับสำหรับวันอาทิตย์ นี่ครับจุดนี้ก็เป็นน่าจะเป็นอีกสัญญาหนึ่งนะครับนี่ก็ มีหลายผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาเนี่ยมีหลายบริษัทนะ ตรงนี้จะเป็นด่านนะครับด่านขึ้นลง เป็นทางขึ้นทางลงนะ จุดใหญ่ๆนะตรงนี้นะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ เซ็นทรัลมหาชัยจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ด้านขวาจะเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นศูนย์อาหารนะครับเป็น ที่พักผ่อนนะครับสำหรับ วันหยุดกัน อันนี้คือในเขตจังหวัดสมุทรสาครนะครับสัญญา เป็นโครงการ มอเตอร์เวย์นะครับเอกชัยบ้านแพ้วนะครับ สัญญา1-10นะ วางคานยาวๆนะครับ เก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องกันนะครับ ทำเป็น2คลิปเลยนะคลิปแรกก็จาก กรุงเทพนะครับมาที่มหาชัยเมืองใหม่ แล้วก็จากมหาชัยเมืองใหม่ไปบ้านแพ้วนะครับแต่ว่าจะไปไม่ถึงนะ จะไปถึงแค่สะพานท่าจีนนะครับ ก็คืบหน้าไปเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ใครที่ใช้เส้นทางนี้ทุกวันนี้ก็น่าจะ รู้ดีนะครับว่าเขาทำได้เร็วได้ไปถึงไหนแล้วนะ ผมนี่ก็นานๆมาทีนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะ ด้านซ้ายนะครับก็จะเข้าตัวเมืองสมุทรสาครนะ จุดนี้ก็เป็น มหาชัยนะครับตรงนี้ ด้านขวาจะไปกระทุ่มแบนนะครับด้านซ้ายก็เข้าตัวจังหวัด สมุทรสาครนะครับ โอ้ทำได้เร็วนะครับนี่ ขึ้นด้านบนกันหมดแล้วนะ ใส่คานทางวิ่งด้านบนกันได้เร็วมากเลยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับจะถ่ายไปถึงนู่นเลยนะ บ้านแพ้วนะครับ วันนี้ก็ เอาแค่ตลาดทะเลไทยนะครับ เดี๋ยวจะไปยูเทิร์นที่ ใต้สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็รีวิวจากมหาชัยเมืองใหม่นะครับ มาที่สมุทรสาคร มีสะพานลอยสำหรับมอไซค์ด้วยนะครับนี่ ไม่ธรรมดานะครับ นี่คือทางมอเตอร์เวย์นะครับสายใต้นะครับ อาจจะว่าสายใต้หรือว่าสาย ก็น่าจะว่าสายใต้นะครับเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางลงใต้นะก็มีสายตะวันออกสาย อีสานนะครับ สายกาญจนบุรีนี่สายสมุทรสายพระรามสองนะครับ สมุทรสาครนะ เดี๋ยวไปยูเทิร์นข้างหน้ากันดีกว่านะครับ ไปขึ้นสะพานยูเทิร์น เลยไปอีกหน่อยนะ เพราะว่าตรงนี้มันออกไม่ได้แล้วนะครับเราไม่ได้ออกตั้งแต่เนิ่นๆนะ สะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนนะครับ ฝั่งซ้ายก็ ท่าฉลอมนะครับ ท่าฉลอมท่ามหาชัยนะ วันนี้เขา เป็นข้ามแม่น้ำนะครับนี่ เขาสร้างกัน คงจะเสานี่สูงมากเลยนะครับนี่ เพราะว่า ข้างล่างเป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ เสานี่กว่าจะโผล่ลงมา โผล่มาจากน้ำนะครับแล้วก็ขึ้นสะพานอีกนะ ด้านขวาจะเป็นวัด บางแก้ววัดกลางอ่างแก้วนะครับ นี่คือสมุทรสาครนะครับแถว ที่มีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะๆนะครับสมุทรสาคร สมัยก่อนก็เคยทำงานอยู่ที่นี่นะครับเป็นงานโรงงาน เมื่อ 20-30 ปีก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ เกษียณแล้วนะครับอายุ <laughs> แต่ว่ายังไม่ได้เกษียณ อายุนี่ถึงแล้วนะครับถึงวัยเกษียณแล้ว แต่ก็ต้องทำงานต่อไปนะครับ โอ้แถวนี้ก็คืบหน้าไปเยอะเลยนะครับนี่สมุทรสาครนะครับ ไปทาง บ้านแพ้วนะครับ ไปทางนาเกลือนะครับบ้านแพ้วแม่กลองสมุทรสงคราม ทำได้เร็วจริงๆนะครับนี่ ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับวันนี้ ตั้งใจมาถ่ายนะครับ ดูรถดูถนนนะครับดูการก่อสร้าง ทางยกระดับนะครับถนนในประเทศไทย ก็เป็นแบบนี้นะครับ สะดวกสบายนะครับ ทางยกระดับนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับในไทยนี่มีเยอะนะ ข้ามแยกก็เรียกยกระดับนะ นี่ครับตรงนี้มาถึง สัญญาที่9นะครับนี่สิ้นสุดสัญญาที่8เริ่มสัญญาที่9นะครับ แล้วก็ไปที่สัญญาที่10ก็ ก่อนถึงแยกบ้านแพ้วนะ ผมก็จะยูเทิร์นตรงนี้นะครับก็จะกลับนะครับไม่ได้ไปต่อ ก็มาเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับอัปเดตให้พี่น้องดูกัน ถนนพระรามที่2นะครับ บรรยากาศก็เงียบๆนะครับเดี๋ยวนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะ มีแต่เรื่องนะครับเดี๋ยวนี้ <laughs> ทางชายแดนพม่าก็กำลัง พม่านี่ก็โดนตัดน้ำโดนตัดไฟตัด อินเทอร์เน็ตตัดน้ำมันนะครับที่นำเข้าจากประเทศไทยนะ รัฐบาลไทยก็สั่งตัดไปเลยก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับประชาชน การค้าขายก็คงจะลำบากฝืดเข้าไปอีกนะครับ ก็จะมายูเทิร์นนะครับตรงนี้นะครับสะพานยูเทิร์น ตรงสัญญาที่9นะครับ ไปไม่ถึงสัญญาที่10นะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะจบไว้แค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ